โอเคเรียบร้อยดีแล้วสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวแมงเม่าสำราญนะคะที่เป็นลูกค้าทีมงานพี่เปียกนะคะจะอยู่ที่ทางนี้แล้วก็ที่ทางบ้านนะคะที่ชมรายการสดอยู่นะคะ ชื่อชาลินีนะคะนิพันธ์พงศ์นะคะหรือในวงการเนี่ยเรียกกันว่าเจแบงค์นะคะเจแบงค์ BC นะคะความถนัดของชาลินีนะคะก็คือจะ เทรดดูแลลูกค้านะคะในหุ้นพื้นฐานชุด BC นะคะไม่ทราบว่าในที่นี้มีท่านใดรู้จักหุ้นชุด BC และเคยเทรดบ้างไหมคะ อ๋อโอเคค่ะทางบ้านก็ยกมือได้นะคะเดี๋ยวจะไปตามชมย้อนหลังนะคะค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะชาลินีก็ดูแลเกี่ยวกับ Single Stock Future หรือที่เรียกว่า Block Trade นะคะเพราะว่า 80-90% ของหุ้นชุด BC นะคะก็จะอยู่ในตัว Single Stock Future Block Trade ด้วยนะคะ ก็เคยชาลินีเนี่ยก็เคยเป็นนักลงทุนมาก่อนนะคะก็เคยมานั่งอยู่เหมือนพี่ๆน้องๆที่ในที่นี้นะก็ทางบ้านนะคะแล้วก็ได้ติดตามกลยุทธ์และแนวคิดของพี่เปียกนะคะก็เลยพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ นำแนวคิดการสอนกลยุทธ์ต่างๆของพี่เปียกเนี่ยมาพยายามทำกำไรให้ได้ในทุกสภาวะตลาดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็คือถ้าท่านที่เป็นนักลงทุนมืออาชีพนะคะสนใจในหุ้นพื้นฐานชุด BC เนี่ย หุ้นชุด BC เนี่ยจะตอบโจทย์ให้ท่านได้นะคะก็คือว่าสามารถที่จะลงทุนได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ในสภาพตลาดยังไงนะคะก็จะมีรถสปอร์ตเนี่ยออกมาโลดแล่นในตลาดนะคะ แล้วก็ตัวข้อดีของหุ้นชุด BC เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดสภาพตลาดหุ้นไทยได้ด้วยนะคะทำให้ชาลินีเนี่ยสามารถที่จะดมกลิ่นตลาดแล้วก็ทราบด้วยว่าตอนนี้ สภาพตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนมือใหม่มืออาชีพนักเก็งกำไรหรือนักเล่นรอบนะคะนอกจากนี้ก็มีการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะใช้แค่3เส้นเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะ เทรดได้นะคะ ทีนี้อย่างที่กล่าวถึงมาว่าการที่จะทำกำไรในทุกสภาพตลาดได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นคือเราต้องรู้จักเรื่องแนวโน้มก่อนนะคะจากที่เห็นเนี่ยในรูปนี้เป็นสภาพตลาดช่วงปีที่แล้วนะคะ บางท่านก็น่าจะผ่านศึกสมรภูมิรบกันมาบ้างแล้วนะคะค่ะลักษณะตลาดขาลงก็เหมือนเราเดินลงเขาหรือลงบันไดเนี่ยค่ะแนวโน้มขาลงแบบนี้นะคะหุ้นชุด BC ที่จะอยู่ในตลาดที่เราจะเห็นนะคะก็จะมีปริมาณของรถแท็กซี่แดงแล้วก็รถเสีย มากขึ้นมากขึ้นนะคะ สภาพตลาดอย่างนี้ชาลินีแนะนำลูกค้ายังไงนะคะ ก็คือถ้าท่านที่ต้องการที่จะเก็งกำไรซื้อหุ้นนะคะ ให้เลือกแต่หุ้นรถสปอร์ตเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการ กำจัดความเสี่ยงหรือการบริหารพอร์ตโดยการ short SET 50 Index Future ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นการ short Single Stock Future นะคะ ในหุ้นชุด BC อะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแนวโน้มสภาพตลาด sideway นะคะ ก็จะมีลักษณะขึ้นลงขึ้นลงนัวเนียพันเส้นอย่างนี้กันนะคะ สิ่งที่ทำได้นะคะก็คือเก็งกำไรในหุ้นรถสปอร์ตเช่นกันนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแท็กซี่เขียวด้วยที่ ท่านนักลงทุนสามารถที่จะลงทุนได้นะคะ และตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังอยู่ในแนวโน้มตลาดขาขึ้นนะคะ ลักษณะดูง่ายๆเลยนะคะ เหมือนกันค่อยๆเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งหุ้นชุด BC ในหลายๆตัวก็จะมี กราฟทรงอย่างนี้ซึ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เราก็จะเรียกว่ารถสปอร์ตนะคะ ออกมาโลดแล่นเก็งกำไรกันนะคะ คำแนะนำตอนนี้ที่แนะนำให้กับลูกค้านะคะ พี่สามารถเก็งกำไรหุ้นรถสปอร์ตและแท็กซี่เขียวได้เลยนะคะ นอกจากนี้ถ้าท่านใดถนัดเกี่ยวกับ Set 50 ก็ดูจังหวะ long Set 50 Index Future นะคะ หรือจะ long Single Stock Future ก็ได้ อันนี้จะแนะนำเฉพาะท่านที่เชี่ยวชาญโดย มีความเชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ในการเทรดมาก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนว่าแนวคิดนะคะ ชาลินีมองว่าเงินเนี่ยมันลอยอยู่บนอากาศ เพียงแต่ว่าเราอะสามารถที่จะนำกลยุทธ์ของอาจารย์เปียกอะเอามาใช้ได้อย่างไรนะคะ ก็ตอนนี้มีเป้าหมายที่ ลูกค้าเขาจะมีแนวทางชัดเจนนะคะสำหรับสายเก็งกำไรก็เลยเอามาเป็นโมเดลให้ดูนะคะ ว่า ท่านที่เป็น full time trader นะคะเขาวางเป้าหมายการทำกำไรนะคะจากหุ้น BC ในรถสปอร์ตนะคะ ภายในระยะเวลา 3-6 เดือนที่ผ่านมานะคะ ให้ได้ผลกำไร 30-50% นะคะ หรือว่า นอกจากนี้ก็คือบางท่านเนี่ยรอไม่ไหวเป็นลักษณะ trading ระยะสั้นๆนะคะ แล้วต้องการนำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในแต่ละเดือนไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ หรือ น้องๆนักศึกษาอยากจะมี pocket money นะคะ เพื่อที่จะใช้จ่ายเอาไปเที่ยว ในประเทศก่อนก็ได้นะคะ หรือต่างประเทศแล้วแต่นะคะ ก็มีเป้าหมายโมเดลก็คือว่าการทำกำไรในรถสปอร์ตนะคะ โดยสร้างรายได้สร้างกระแสเงินสดนะคะ ให้มีรายได้เพิ่มมาประมาณ 3-10% ต่อเดือนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นตามสภาพตลาดนะคะ ตอนนี้ตลาดขาขึ้นก็สามารถทำกำไรให้ได้นะคะ ค่ะ เหตุผลง่ายๆเลยนะคะว่าทำไมเนี่ยสายเก็งกำไรถึงเลือกรถสปอร์ตนะคะ ก็จะมาดูข้อดีกันนะคะ ข้อดีของรถสปอร์ตคือราคาค่ะจะแข็งกว่าตลาดนะคะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยท่านที่เป็นสายย่อนะคะรอย่อรอย่อเนี่ยบางทีก็จะไม่ได้ หุ้นรถสปอร์ตนะคะแต่ว่าช่วงที่ตลาดมี panic นะคะหรือมีแรงขายแรงๆนะคะรถสปอร์ตเนี่ยถึงจะย่อมาให้รับนะคะ ข้อดีต่อไปนะคะ รถสปอร์ตเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ารถสปอร์ตราคานะคะก็จะเฟี้ยวฟ้าวนะคะสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะคะเมื่อเวลาย่อลงมาที่รับนี่คิดว่ามันจะเด้งเร็วไหมคะ เร็วค่ะเร็วมากเหมือนเวลาเราจอดรถติดไฟแดงนะคะแล้ว เราขับรถสปอร์ตนะคะรับรองค่ะฟิวเลยนะคะ rebound เร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ นอกจากนี้ ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานนะคะ จะมีจังหวะโอกาสเนี่ยที่ทำให้พี่ๆน้องๆในที่นี้นะคะขายทำกำไรได้หรือแก้เกมได้ทันนะคะ ซึ่ง ตัวหุ้นชุด BC เนี่ยก็ จะมีเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการ manage นะคะแบ่งเงินเข้าซื้อหรือการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะเหมือนที่อาจารย์เปียกแนะนำว่ามีหุ้นครึ่งหนึ่งนะคะเงินสดครึ่งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะ แท้แด ก็จะมี ขุมทรัพย์รถสปอร์ตนะคะ ออกมาให้ได้เก็งกำไรกันนะคะ ตารางนี้จะส่งถึงมือถือของลูกค้านะคะหรือจะเป็น iPad นะคะทุกอาทิตย์นะคะก็คือถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลตัวนี้นะคะเพื่อที่พี่ก็จะได้ วันทำงานวันตลาดเปิดนะคะก็จะได้ดูแนวรับรถสปอร์ตต่างๆนะคะอันนี้จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยอัปเดตจากราคาปิดวันที่30มิถุนายนก็ประมาณเกือบเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะมีรถสปอร์ตยุโรปและรถสปอร์ต Japan นะคะออกมาโลดแล่นในตลาด นอกจากนี้เนี่ยพออาทิตย์ถัดมานะคะปริมาณก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะตัวเล็กนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พอเห็นกันไหมคะก็คือจะมีความเห็นเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้าไปให้ด้วยนะคะว่า รถสปอร์ตตัวเนี้ยมี new high ขึ้นเรื่อยๆไหมหรือว่าควรจะแนะนำดูจังหวะขายทำกำไรให้ไหมนะคะค่ะก็เป็นสิ่งที่ชาลินีนั่งทำอยู่ทุกอาทิตย์นะคะแล้วยังไงคะชาลินีได้คำตอบว่าพวกหุ้นพวกนี้ค่ะเขาจะมีโครงสร้างการขึ้นลงนะคะที่ คล้ายๆกันนะคะถ้าเราเนี่ยมันดูทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะ บางทีแบบเหมือนหลับตาแมะได้เลยอะค่ะเราจะรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วกลุ่มเนี้ยเดี๋ยวจะมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วกลุ่มไหนที่เราจะ เทรดสำหรับการเก็งกำไรนะคะ เมื่อชาลินีส่งหุ้นรถสปอร์ตเข้าไปให้แล้วทำยังไงคะ ก็แค่อาจจะ เมมมาไว้หรือจะเอามาปริ้นนะคะ แล้วก็เวลาชั่วโมงเทรดนะคะ ก็เลือกเข้ามาดูเลือกตัวที่ท่านชอบนะคะ กลุ่มละ1ตัวก็พอนะคะ เป็นตัวเก่งๆนะคะ บางท่านเนี่ยเทรดเก็งกำไรเร็วๆก็ เลือกสัก 3-5 ตัวก็พอเลือกแค่กลุ่มเดียวนะคะ ตัวเก่งๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ เรามาเริ่มเวิร์กช็อปกันเลยดีกว่านะคะ สมมุติว่าที่ผ่านมาส่งตัวรถสปอร์ตไปให้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่ารถสปอร์ตเนี่ยวิ่งเร็วและแรงได้ขนาดไหนนะคะ นี่เป็น กราฟที่แสดงให้เห็นนะคะ ว่าตอนนี้เขาอยู่ในแนวโน้มที่เป็น sideway มาก่อนนะคะ แล้วพี่เปียกเคยบอกว่าหุ้นชุด BC นะคะ ที่เปิดกระโดดนะคะ มีเขาเรียกมี gap หรือมีช่องว่างนะคะ หุ้นนั้นนะคะ แนวโน้มจะเปลี่ยน เห็นไหมคะว่าตอนนี้ เนี่ยราคาขึ้นมามีใครอยากจะซื้อไหมคะ ลักษณะนี้ มีใครสนใจบ้างไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราดูกันนะคะ แล้วจะซื้อตอนไหนขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าท่านที่ ทราบถึงแนวทางการเทรดรถสปอร์ตนะคะ ก็คือจุดซื้อเนี่ย ถ้า เราดูที่เส้นสีฟ้านะคะ นี่คือเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะคะ อันนี้เป็นกลยุทธ์ของอาจารย์เปียกนะคะ จุดเนี้ยก็จะแนะนำให้ลูกค้าซื้อนะคะ มีใครสนใจคิดจะซื้อไหมคะ เดี๋ยวลองจดดูนะคะ ว่าเราจะทำกำไรจากรถสปอร์ตได้ไหมนะคะ ตอนนี้ซื้อแล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงคะ ความ เร็วของรถสปอร์ต ขึ้นมานะคะ ก็มี ทำราคาสูงสุดใหม่ได้นะคะ มีใครตรงนี้อยากจะขายบ้างแล้วคะ ยังใช่ไหมคะ แล้วท่านที่ตกรถยังไม่ซื้ออยากจะซื้อไหมคะ ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ขายนั่งดูกันต่อไปนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ มีน้อง ยังโฮหุ้นไว้อยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่ขาย เป็นยังไงคะ รถสปอร์ตทำราคาสูงสุดขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีใครตกรถแล้วบ้างคะ ตกรถมา1ท่านแล้วนะคะ ค่ะ แล้วลองดูความแรงของเขานะคะ ย่อลงมาแล้วยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน มีใครอยากจะซื้ออีกไหมคะ เป็นรถสปอร์ตเข้าได้เลยนะคะ พอเข้าแล้ว รอไม่กี่วันเองค่ะ เป็นยังไงคะ ทำกำไรให้ท่านได้นะคะ ขึ้นมาขนาดนี้ขายยังคะ มีใครอยากจะขายแล้วหรือยังคะแท่งแดงนี้ นี่นะคะขึ้นมาเขาเรียกว่าขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น คอนเซปต์ของรถสปอร์ตเนี่ยค่ะถ้าแค่ท่านหาเจอสักตัว2ตัวเนี่ยในรอบ 3-6 เดือนนะคะ ก็ทำกำไรให้แล้วอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเวิร์กช็อปอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัวอย่างที่ให้ดูรถสปอร์ตนะคะ ลองดูกัน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ผ่านแนวโน้ม6เดือนตามกลยุทธ์ของพี่เปียกที่บอกไว้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยมีเปิดกระโดดขึ้นมาด้วยนะคะ ขึ้น มีใครตรงนี้จะซื้อเลยหรือยังคะ ยังนะคะ ลองจดดูนะคะว่าตัวเองจริตสไตล์เก็งกำไรได้ไหมจะซื้อจะขายตรงไหนแล้วทำกำไรให้ได้ไหมนะคะในรถสปอร์ต มาถึงจุดนี้นะคะณจุดนี้เบรกขึ้นมาแล้วนะคะแนวโน้ม6เดือนนะคะ เป็นยังไงคะ ขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตอีกแล้วนะคะ ซื้อกันได้แล้วหรือยังคะพี่ ถ้ายังซื้อไม่ได้ทำไงคะ นั่งมองกันต่อไปไหม เราลองดูกันนะคะ ลงมาเส้น20นะคะกลยุทธ์อาจารย์เปียกตรงนี้ซื้อแล้วหรือยังคะ ซื้อไหมคะ ซื้อมีบางท่านซื้อแล้วนะคะแถวนี้นะคะ ค่ะเรามาดูกันค่ะ จ้าดากี่วันนี้คะซื้อแล้วก็ขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตกันอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นต่อไป เพราะเขาคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะเขาคือรถสปอร์ตขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตนะคะเนี่ยค่ะคือมันก็น่าสนุกนะคะการเทรดรถสปอร์ตนะคะแล้วคือข้อสนุกก็คือว่าการที่เราคือชาลินีก็สนุกของชาลินีเองในทุกอาทิตย์ก็จะหาหุ้นรถสปอร์ตมาให้ลูกค้าเทรดนะคะค่ะท่านที่เทรดเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จในจุดนี้เพราะว่าเขานำแนวทางของพี่เปียกนะคะมาทำแล้วชาลินีก็จะคอยที่จะใส่เขาเรียกว่าใส่ความเห็นเพิ่มเติมหรือคอยแนะนำลูกค้าแต่ละท่านนะคะว่าเป็นยังไงก็คือคอยพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะคอนเซปต์ของชาลินีก็ มีประมาณนี้นะคะ ยังขึ้นไม่หยุดเลยนะคะยังขึ้นต่อค่ะ โอเคมีฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับสายเก็งกำไรก็โอเคมีอยู่ประมาณเท่านี้ที่เป็นโมเดลให้ดูนะคะส่วนสายที่จะเป็นเล่นรอบอ่ะก็คิดแค่ว่าท่านจงกลัวในเวลาที่กล้านะคะ แล้วจงกล้าในเวลาที่กลัวนะคะ ก็คือช่วงที่หุ้นลงแรงๆมีแพนิคนะคะพี่ซื้อเข้าไปได้เลยค่ะ พี่จะซื้ออะไร ก็หุ้นพื้นฐานเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ หุ้นพื้นฐานชุด BC เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขออธิบายหุ้นพื้นฐานชุด BC เนี่ยค่ะก็ทำคือคัดสรรมาให้แล้วนะคะ ค่ะส่วนใหญ่จะแนะนำให้ลูกค้าเทรดหุ้นชุด A และ B นะคะถ้า C เนี่ยจะค่อนข้างเหวี่ยงด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ก็ได้หมดทั้ง A B C แต่คือให้เลือกเนี่ยอย่าให้ซ้ำกันอย่างเช่นถ้าเลือก KTB แล้วไปเลือก TCAP นี้ไม่แนะนำนะคะให้เลือกกลุ่มละ1ตัวเท่านั้นแล้วในพอร์ตเนี่ย เอาตัวที่พี่ชอบนะคะ แค่มีแค่3ตัวถึง5ตัวก็พอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะคะการแบ่งหุ้นชุด BC นะคะตามหมวดอุตสาหกรรมนะคะ ถ้าเราดูทุกอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มไหนนะคะที่เป็นตัวที่แข็งกว่าตลาดนะคะอย่างรอบที่ผ่านมาก็จะมีพวกกลุ่ม domestic play นะคะหรือ พวกที่เป็นกลุ่มที่เป็นบริโภคในประเทศนะคะ อย่าง C มี CPO อย่างนี้นะคะ Robin ค่ะ Home Pro พวกนี้นะคะชาลินีก็จะคอยบอกลูกค้าว่ากลุ่มไหนที่แข็งกว่าตลาดก็ให้เลือกตัวที่ชอบมาไว้นะคะ ค่ะ สำหรับคนเล่นรอบก็มีข้อคิดมาฝากว่าความอดทนนะคะ มีรสขม รอกันเข้าไปนะคะรอไปท่านซื้อแล้วท่านรอไป ข้อดีคือได้ทั้งปันผลด้วยนะคะ แล้วผลของมันนั้นนะหอมหวานเสมอนะคะ ก็ วันนี้อาจจะมีเวลาเพียงเท่านี้แต่ก็มีแนวคิดหรือบทวิเคราะห์เพิ่มเติมไว้ให้นะคะถ้าเรื่องทฤษฎีของหุ้นชุด BC อะค่ะก็ชาลินีได้เขียนเอาไว้นะคะในหนังสือแมงเม่าสำราญซีซั่น3นะคะอยู่ในบทที่7เรื่องเล่าจากเม่าโลกสวยค่ะก็ไปหาดูได้นะคะอันนี้จะเป็นแนวทฤษฎีของการเทรดหุ้นชุด BC นะคะ แล้วก็ ในเว็บแมงเม่าสำราญนะคะของพี่เปียกชาลินีก็จะคอยเหมือนเห็นสภาพตลาดมี คอยวิเคราะห์คือถ้าเห็นแนวคิดหรือมีมุมมองอะไรเกี่ยวกับสภาพตลาดต่างๆก็จะใส่เอาไว้ให้นะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมีข้อคิด ที่สามารถนำไปใช้เทรด ให้ทำกำไรให้ท่านได้นะคะ ก็ลองดูนะคะก็มีเรื่องของ Gold Future ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ยังไงลองดูนะคะถ้าท่านใดที่สนใจขุมทรัพย์ลายแทงรถสปอร์ตนะคะ ก็ติดต่อชาลินีได้นะคะ เปิดสายตลอด 24 ชั่วโมงเหมือน 7-Eleven นะคะ แต่ตี 2ตี 3จะรับหรือไม่เดี๋ยวว่ากันนะคะหรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ไลน์ ID ชาลาแบงค์นะคะถ้าสนใจในการเทรดรถสปอร์ตนะคะหากท่าน add ภายใน 10 นาทีนี้เดี๋ยวเราจะส่งขุมทรัพย์รถสปอร์ตไปให้ท่านนะคะในคืนนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอขอบคุณมากนะคะฝากอีกนิดนึงนะคะก็คือว่า อยากให้เชิญมาร่วมกันเป็นครอบครัวแมงเม่าสำราญนะคะแล้วก็จะรู้ว่าเราเนี่ยจะค่อยๆสามารถพัฒนาการเทรดได้นะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ